สอง
อยู่เฮือนอ่า
สบายดีจ้าเอฟซี
สบายดีพี่น้อง
ทุกค น
ช่วยเขายามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยช่วยแล้วก็แล้วแล้ว
คือหนึ่งตะเว้นแท้นี่
อ้าวคงอุ่นเขาเย็นกินมื้อเช้านี้ได้ปะ
อืม
อืมเดี๋ยวหนึ่งก็แล้วแรงเลย
ค่อยๆก็เห็ดอันนั้นเห็ดผักกะเพราต้มยำ
ว่า
ปลาหมึกกินกับนางคิง
เหรอ มันทิ้งเผาบ้าน
หมึกไข่เข้าบ้านอยู่กับนางลุง ป้าตัวหนึ่งคันนะคาบแรงใช่มาหนึ่งลายแท้นี่
กินลายได้
ป้าตัว
อืมเขากินลายได้
ใช่มากินหลายแท้นี่
เริ่มมืดซ่องหัวดพูดพี่น้องเอ้ย
เธอข่อยก็เบิดเฮือนก็หนึ่งบ่ทันหลายปานนี้ปานใด
อืม
ซ้ำนี่หาเบิดมื้อคันซ้ำนี่แหละเศร้าเพลแรง
อันนี้เห็นแมลงนี่พูน เออพังเบิ่งจะว่ากินแมลงอันว่าพื้นว่าคำ คำได้ คำว่าพื้นแล้วก็มันเป็นช่วงที่ว่ากินกินลายกับลายโพ
เจ้าก็ได้หลายนะหมู่อยู่บ่เฮ็ดปวกค่ะ
โอ้ยได้ ช่วงคันชามันใหญ่ๆ มันไม่มีตัวบานตัวจูมนำ
ในไซแหละเฮ็ดนะ
เอา กินออกขี่ออกแล้วยังว่าอยู่
กินขี้ออกเลย
อืมนี่ได้ตัวบานกับ
นึ่งยังอันนี้
พวกกิ๊กนั่น
เออหนึ่งเฮ็ด
อืมเรื่องเฮ็ด
โอ้ย เฮ็ดเน่าแล้ว
ตัวมันบานยังวะหนึ่ง
มันบาน อืม โอ้น้องเมฆกับพี่น้องเอ้ยเหี่ยวเหียใส่ส่งลงไปส่งไว้หนู
มันบานค่อยเฮ็ดชม เจ้าได้ชิมน้ำอยู่บ่ ค่อยเฮ็ดชมน้ำอีคิงหันอีคิงเอาไปห่อหนึ่งค่ะ
บ่ บ่
เอ๊ะมันหลักกินผู้เดียวเลยค่ะเนาะ
บ่ได้ซีม
ไปชิมเบ้อมันละแซ่บแต่ถ้าเปื่อยแม่บ่ปนกินบ่ช่องห่อชามห่อ
ติ
เฮ็ดอันเทอละเช้าปลายสามสิบห่อบ่เลยมือเดียว แต่กลางคืนเบิดเลย
สิมาชวนเอื้อยไปขุดจิโร่เด้อพี่น้องเอ้ย หากบ่แม่นมื้อนี้ดอกมื้ออื่น มื้ออื่นขอสิมาหาแต่เช้า
เออโอเค
ไปหม่องดอนหลายๆเด้อ
ไปเบิดทุกหม่องแหละ
อืมถือเขาไปกินมา
เออ เอ้าไปถ่ายคลิปกินอยู่ป่า
ถือเขาไปกิน
กับแจ่ว
มีแต่แจ่วหั่นแหละ
กับแจ่วเขาได้จิโร่เขาก็ขัวแถวป่า
พูด
อ้าว
ขัวอยู่ป่าอีกบ่แล
เขาก็กินอยู่ป่าทำไมอะไรกัน
โอ้เมื่อไปต้มน้ำไม้ไว้ต้มน้ำไม้แล้วก็เจียวกะปิ
อืม
ไป ไปไปไปบ้านนี่
อืม
อันนี้อ้ายไปใส่
เข้าป่าละเมาะ ป่าละเมาะแค่นั้นแหละ
ไปหาเห็ดบ่
ตัดไม้นำมือที่เบิ่งเฮ็ดนำแหละไปอ่ะ
มึงไปถามดูได้บ่เห็ดนะ บ่แถวเลาะๆนี่บ่ออกบ่เห็ดปวกฮะ
เอ้ย มันจะเข้าไปผัดมานก็มีก็เป็นไปได้มานยามแรง
เจ้านี่
คืออันนี้ไปตอนใดก็ได้ยามนั้นโย
ไปซะไปเฮา
อีนายไอ้มันเป็นอันนี้ไปยามใดก็ได้ตอนนั้น เออ
ไปเลาะแถวใดเลย
ไปอ่ะ
ไปนะปะ นี่เด้พี่น้องเอื้อยเขาได้ตะกะแตนเต็มของเลยเพิ่นไปการเมื่อคืนนะ โอ้ย มันสิออกเนาะพี่น้องเนาะ ใครออกเบิดบ่ได้มันสิออก แล้วก็เฮ็ดปวกไก่น้อย นี่เฮ็ดปวกไก่น้อยนะโอ้ยพอแห้งเลยไปสอมตีนมันเนี่ย เพื่อสีเหลวนี่เนาะพี่น้องเนาะเต็มถุงเลย ให้แม่เบิ่ง หลานอ่าพี่น้องอันนี้ข่อยส่วนเอื้อยข่อยมาขุดจิโร่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิบ่ขุดแล้วคือว่าขุดไปขุดมาพอได้หลายโตเติบเด้พี่น้อง ตื้นๆหนึ่งแถวนี่ตื้นแห้งดิเบิ่งซองข่อยข่อยขุดแป๊บเดียวนี่กะ สองสี่หกแปดเก้าโตเลย ก็ได้เก้าโตพี่น้องเลย นี่ อันนี้ข่อยขุดเก้าโตนี่
เฮ็ดเฮ็ดอันเชียมดาบไม้ยังไม่ได้ไปลองก้นกิโลเลยฮะกับก้น
อืม นั่นตื้นๆหนึ่งเด้อเจ้าอยากอันน่ะเด้อ
อืม
มันบ่ได้เลิกได้อฮะ หูมันอยู่เบื้องคุณ
นี่
หูมันไปเบื้องนั้นแล้วบ่แม่นเบื้องข้างเสียม
นี่ นี่ทางพี่
ทางพี่บ่
อืม เดียว
อันเดี๋ยวมา แม่
ตัวผู้
แม่ก็น้ำก้นอยู่
ตัวผู้
อ่ะคุดคุดคุด โอ้ย มืออื่นนะขุดหลายๆอีแม่เราแห้งหมักกินทอดจิโร่เนี่ย
มันแค่แต่มันมันวิ่งเยอะได้อยู่แล้ว
พี่หุควายอยู่นอกพี่ก็มีเด้อ
อืม
หันนั่นตัวนั้นก็แม่นได้เออล่ะเด้เด้ตัวพุ่น
อืมมันที่กันเออ
หันน่ะเออเออนั่นแหละหัน
เอ้ามันจะไปกินอยู่ใต้ตีนอย่างนี้อยู่
ตัวนี้ตัวหัน
ใต้ตีนมะม่วง
อืม อืม หมุนเขาน้ำ <laughs> บ่เข้ากะยา อุ้ย
มาหน่อย
เบิ่งเมฆนี่กะหมุนน้ำอู้ ให้อีแม่เอาเมื่อก่อนซะบ่
อ่า
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
แต่เก้าในใจได้มาทำละแต่คนบ่ได้บอกมันคุยที่รอทางกูมันบ่มีใจเอ้ยเอาเบิ่งแต่บ่มีคือเจ้าว่าว่า
อืมมันบ่ได้ไปไกลนี่นะขุดเลาะๆนี่
เอาแถวหลังนี่นะมาขึ้นไป
โอ้ยให้อีแม่เอา อันนี้ก่อนเอาบักอันนี้เมื่อก่อนสิขุดจน
เอาเอาใส่แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
ขุดจนพ่อกินดิ ขุดจนพ่อกินอย่างเมื่อมีเสียมดวงเดียวบ่
มีช่องดวงหมดแล้ว
เบิ่งโทรหาตัวแม่บ่
อืมเป็นตัวแม่ตีนี่
โอ้ยเสียซ้ำตัวน่ะสิได้เด้
เออมันค่อยตันหา
นี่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 เออละนี่นี่จุบุอยู่นี่
เอออันนี้ก็แม่
ขุดนี่ละเฮาสองน้อง ผู้เขาไปขุดผุนหน้าอันอีจอกผู้มือนั่นกะ
ได้เติบบ่ได้บ่
ได้อยู่มันหัก อืมอันนั้นไม่น้อยแฟมิลี่ไปนำ
แม่ นี่ออกมาก่อนแล้ว
ยังเพิ่นอันนั้นยังเพิ่นเผาอยากมาเนี่ย
ตัวอ่อน
เออนั่นตัวนั้นตัวนั้น
หลอกผ้า
ตัวนี้นำเด้อนี่นี่นี่คุณเอ้ยนี่ตัวนี้นำ
อืม เออมันเรียงกันอยู่ดี
อืม อุ้ย เห็นตาเมฆเลยเนาะ ตาเมฆว่าใส่สูง
คนกับเมนู
เมื่อกินหมูกระทะน้ำข่อยบ่
คนกับเมนูอันนั้น
เมื่อบ่ อยากให้ได้กินน้ำ ขุดจิรอแล้วแล้วเมื่อเลย
มือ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  มืออื่นมืออื่น
ฮะ
มือมือมือไม่ก่อน
มือใหม่ยังกินหมูกระทะแล้วอยากมากก็ให้อีคิงขี่รถพามาส่ง
กดแหละ มีตัวต่ออีก
เออเอามา
ตัวอ่อนเนาะ
ตัวนั้นเอออ่อนเลยมันกำลังมันได้กี่โลยามเนี่ย
มันอ่อน มันมันลอกคราบบ่
โอ้ยเมฆเอ้ย เบิ่งข่อยเอากระตุกมาพี่ซะมันแล้วจงบ่เห็นตาเมฆ เออย่างอยู่หั่นแหละนี่มาโสซ้ำลมอยู่นี่ ขุดจนพอกินพุ่นแหละบ่ได้หักแข้งมันจังบ่ตายเนาะ
เออต้องฮัก
มาปล่อยใส่น้ำแล้วมันอันนั้นเอง ตายเองมัน
แดดยามแรง
เมื่อไปก็บ่ได้เห็ดหยังเหรออยู่คุจิโร่ก่อนนะ
อ้าว แนวมัน
นี่ตัวนี้ก็จะกระแมนไปจากไหน
มามันอยู่ในหูกันสี่หาโตอยู่ใน
มาเอ้ยเดี๋ยวสิบสิบกว่าโตเลยเด้อพี่น้อง
ตัวผู้
ยังอีกบ่ฮะ
เออ มีมีแพรก้นมันก็อยู่กองกัน มันมีแพรก้นนะ
น้ำป่านี่ยังมีอยู่นี่ข่อยว่า
ข้างใน
อืม
พี่ช่าง มันยังมีที่ก้นได้ไง
อืม
จ้อยมันไปก้นแถวอัน เขตอื่นพ้นมันยังไม่ได้มาก้น
ย่างวนไปวนมาแล้วจะเบิ่ง ตะเมฆ
โอ้ละ
มันหูเรื่อยๆบ่อันสิเคลียร์ไปนั่นน่ะเห็นอยู่บ่
อ้าว
เศร้านะคุดเมื่อยนะแบบนั้นนะ คุณอะคุยมันอยู่นอก แบบมันหูต่อหู
ไป
มันจะตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
โอ้คุยมัน
สองบ่
อยู่ด้วยกันกันแล้วมันเป็น
สองบ่หรืออันหนึ่ง
นี่ เป็นชามเป็นขี้มันเป็นคือมันเป็นคือพุยโพนเนาะ จับก่อน
ขุด
เกะกะ อืม
ข่อยก็ไปขุดเกือบจะถูกมือนะข่อยไปหาเห็ดขุดจิโร่
โอ้ อืม ก้อยกินคั่ว
มันตื้นๆหนึ่งได้ค่ะแบบนั้นนะ
คั่วคั่วก้อย
ระวังซับเด้อบ่บ่บ่
มันแซ่บ
ทอดกินกันยังบ่อันนั้นอยู่ ยังบ่ทันอิ่มอยู่
ก้อยแซ่บคำคำว่าทอด
ให้อย่าบ่เมฆบ่
เมื่อเมื่อทอด
อยู่น้ำลุงก็ให้เอาแท้เอาว่า
อืม
อืม อ่านตัว กรอบได้แซ่บ
เอาตัวน้อยแหละคำโบตัวกรอบก็ได้
อืม
ของเราตัวใหญ่ต้องทอดกรอบมันหยาบดิ
อืม เห็นโมโหมันนะ
ไหนไหนไหน
อย่าบอกเสีย เสียแล้ว แล้วซาดเจ้าบ่เห็นนะ เห็ดเสียแล้ว มาเยอะมาเยอะ ใช้เห็ดปวกฮะ
อันนี้แหละอันอันอันนั้นเห็ดปวกอันนั้นดอกจิกอันนี้น้อยฮะ
โอ้
นี่มันบ้านแล้ว
ย เออเอาออกมา
<laughs>
แม่นใช่บ่
เอออันเห็ดปวกดอกดอกจิกอันที่ว่าเอาแล้วแต่มันบ้านแล้วแหมันบ้านเลยชั้นนั่นแหละ
เออ
ดอกเดียว
โอ้ยนี่นะนี่
อืม
คุดคุดตื่นตื่นหนึ่งอันนี้
คือเสียนะ
อย่าบอกได้หูเสีย
ต้องเสียก็ต้องค้นคั่วให้ได้ไง
เห็นแล้ว ต้นหมกหวดวะอันนี้เนาะ
นี่มันไงมันไง
แม่นใช่บ่
ลำไย ไอ้ทอมต้นลำไยมาหวด ลำไยบ่
ต้นหมกหวดนั่นแหละ
หืม ยังเรายัง
อ้าวเด็กๆมาเอาน้องเมื่อนอนเด้อ เมื่อน้ำอีแม่เด้อรถคันนี้อันนะเออเอาเอารถคันนั้นป้าไว้ ใช้ของแม่เด้ อู้ขอบใจหลาย
เอาสิเอาเอาว่าเอานมเอานำมาให้
เออของ เอาจับก่อนลูก
ของหมาน
อืมของหมานผู้เด้อเกิบน้องยายอยู่พุ่น
อืมอยากขึ้นรถแล้ว
อืม
น้ำน้ำน้ำนะ
อืมหิวน้ำนะ ให้น้องกินนะหิวนะฮะ เอาคลิปนี่ก็สิไปก่อนพี่น้องสิคุดจิโร่เพิ่มอีกให้เด็กๆเอาเสียมมาให้กับของ อ่ะพี่น้องก็อันนั้นคอยก็ให้เด็กๆให้เด็กๆเมื่อเอาเมื่อ จิโร่ได้หลายเติบเลยเด้อนี่พอโอ้ เอ้ยเขายังอยู่ในอยู่
ใช้น้ำเย็นค่ะใช้น้ำเย็นค่ะ
อืมอืม
กินกาแฟนมบ่ล่ะ เย็นอยู่บ่ล่ะ
อืม
เย็นอยู่บ่ล่ะมากินแน่
เอาหมุนเข้ามาอยู่ในป่าคือ
อืม ใจ หนังมึก
ไปตั้งอยู่นอกคุณลูกไปออกไปยุ่งยุ่งยุ่งออกไป ไปไปซ่อนเอาอีแม่ เอารถคันนั่นนั่นไว้ให้คอย มันเจ้าเมื่อคันนี้ นั่งลุงอยู่นะแม่ก่อนก็ได้ นั่งอยู่แถวนี้ก็ได้
ถ่ายคลิปดี
เอาคลิปนี้เมื่อปรับลาไปก่อนพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า